สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราลองมาดูนะคะ หากไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อย ก็มีโอกาสไปต่อได้นะคะ โดยปัจจัยที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะ ก็ราคาทองคำในวันนี้นะคะ มายืนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดจุดห้าสอง ยู เอส ดอลลาร์ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม นะคะ ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นไปเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ถูกเทขายทำกำไรนะคะ เมื่อมีเมื่อราคายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ค่ะ ทั้งนี้ก็เนื่องจากราคาทองคำกำลังเผชิญกับแรงกดดันในช่วงต่อไปในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ได้แก่การที่สเปนจะประมูลขายพันธบัตรในวันพฤหัส ธนาคารกลางยุโรปจะจัดการประชุมกำหนดนโยบายในวันพฤหัสเช่นเดียวกันนะคะ และอิตาลีจะเปิดประมูลขายพันธบัตรในวันศุกร์นี้ ซึ่งสถานการณ์โดยรวมของยุโรปนี้อาจจะจำกัดการปรับตัวสูงขึ้นของราคาทองคำได้นะคะ แม้ว่าราคาทองคำจะได้รับแรงหนุนจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น และอุปสงค์ที่มากขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ สำหรับเย็นวันนี้นะคะ มีข้อมูลสต็อกสินค้าภาคค้าส่งเดือนพฤศจิกายนประกาศออกมาค่ะ สำหรับกราฟทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าในราย สองร้อยสี่สิบ นาทีนี้ ราคาทองคำมีแนวโน้มน่าจะปรับตัวสูงขึ้นไปต่อได้ เนื่องจากดูโดยรวมแล้วราคาทองคำนะคะ ยังคงอยู่ในขาขึ้นในราย สองร้อยสี่สิบ นาที และเส้นสโตแคสติกยังคงชี้ขึ้นต่อได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หากเราลองมาดูในรายวันนะคะ เส้นสโตแคสติกเริ่มอยู่ในโซน overbought แล้วนะคะ มีแนวโน้มว่าอาจจะปรับตัวลดลงต่อได้ หรือถ้าปรับตัวเพิ่มขึ้นก็อยู่ในระยะที่จำกัดนะคะ แม้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะติดลบลดลงก็ตามค่ะ ก็คาดว่านะคะ วันนี้จะยังคงเคลื่อนอยู่ในกรอบก่อนนะคะ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะคะ หากราคาสามารถยืนเหนือเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ไปได้ ก็อาจจะขึ้นไปต่อที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ และ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ